ขึ้นรถไฟ BTS เป็นสถานที่ที่ผู้คนต่างก็รีบร้อนกับการขึ้นรถไฟ เพื่อจะไปยังจุดหมายตามที่ตัวเองต้องการ และในเวลานั้นก็มีชายตาบอดสองคนอยู่ในสถานที่แห่งนั้นด้วย ชายตาบอดสองคนกำลังเดินร่อนเร่เพื่อหาที่นั่งพัก แต่เผอิญชายตาบอดสองคนได้เดินไปขวางทางผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
โอ้ยขอโทษครับผมมองไม่เห็นครับ
ตายแล้วนี่เดินยังไงเนี่ย
ขอโทษครับ
โอ้สุดยอดจังเลยเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
จริงเหรอบอดจริงเปล่า
จริงครับ
จริงครับ
แกอย่าไปว่าเขาเลยจะไปเอาอะไรคนตาบอด ไปเถอะเดี๋ยวทำงานสาย
บอดก็ได้ไปอยู่ส่วนบอดสิ เกะกะมากเลยคนยิ่งรีบอยู่
จากนั้นคนตาบอดทั้งสองก็ได้เดินไปนั่งพักที่ข้างๆทาง บนสถานีรถไฟ BTS และได้บ่นกันว่า
เฮ้ยทำไมคนสมัยนี้ใจจืดใจดำกันมากเลยวะ ก็เราก็บอกอยู่ว่าเป็นคนตาบอดทำไมไม่ฟังกันบ้างเลยเนี่ย
เขาไม่ฟังเราเลย
และในเวลานั้นเองก็ได้มีทีมประกาศเรื่องของพระเยซูกำลังประกาศถึงเรื่องการหายโรค
สวัสดีครับ วันนี้เราได้นำข่าวประเสริฐมายังท่านทั้งหลายนะครับสำหรับท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ เพียงท่านเดินเข้ามาหาเรานะครับ และเรียกร้องการรักษาจากพระเยซูนะครับ พระเยซูจะรักษาท่านให้หายนะครับ เพียงแค่ท่านเชื่อเท่านั้นนะครับ ท่านก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ ให้เราอธิษฐานต่อพระองค์นะครับ พระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานของท่านทุกคนนะครับ
ในทันใดนั้น หูของชายตาบอดทั้งสองได้ยินเสียงของทีมประกาศนั้น ก็รู้สึกว่าตัวเองอยากจะหายจากอาการตาบอดนี้ เขาทั้งสองคนจึงชวนกันเดินไปหายังกลุ่มทีมประกาศนั้น
พี่ครับพี่ครับ ผมสนใจเรื่องของพี่มากเลยครับ เรื่องพระเยซูอะครับ
ครับ
ผมอยากจะรับเชื่อได้ไหมครับ
ได้ครับได้เอาเราขยับมาทางนี้ให้หลบทางครับ
ครับครับ
ก็ไม่ยากนะครับ ที่เราอยากจะรู้จักพระเยซูเนี่ย
ครับ
ก็แค่อธิษฐานตามนะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ให้เราตั้งใจนะครับ เชื่อในคำพูดของเรา ให้เราพนมมือก็ได้ครับข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า
ลูกเป็นคนบาป
ลูกเป็นคนบาป
ลูกอยากรู้จักพระองค์
ลูกอยากรู้จักพระองค์
ขอเชิญพระเยซู
ขอเชิญพระเยซู
เข้ามาในใจ
เข้ามาในใจ
อยู่ในชีวิตของลูก
อยู่ในชีวิตของลูก
รักษาลูก
รักษาลูก
ปกป้องลูก
ปกป้องลูก
ลูกขอ
ลูกขอ
ให้พระองค์ทรงนำ
ให้พระองค์ทรงนำลูกในทุกวัน
ลูกในทุกวัน ที่จะก้าวเดินกับพระองค์
ที่จะก้าวเดินกับพระองค์
ขอฝากชีวิต
ขอฝากชีวิต
ไว้กับพระองค์
ไว้กับพระองค์
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
คริสต์เจ้า
คริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
โอ้พระเจ้า ลูกอยากรู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหน และลูกไม่รู้ว่าพระองค์ทรงมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ลูกอยากหายพระเจ้า ลูกอยากกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งพระเจ้า ช่วยลูกด้วยพระเจ้า ช่วยให้ลูกมองเห็นอีกครั้งหนึ่งพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นลงทีมประกาศนั้นก็ได้กลับไป แต่ต่อจากนั้นอีกไม่นาน คนตาบอดทั้งสองคนก็เริ่มมองเห็นทุกอย่างบนโลกนี้ เขาทั้งสองหายจากอาการตาบอด เขาทั้งสองมองเห็นแล้ว ด้วยความดีใจ เขาทั้งสองก็พูดกันว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เรามองเห็นแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้วเว้ย
ขอบคุณพระเจ้า
เฮ้ย
พระเจ้ารักษาเราแล้ว
ขอบคุณขอบคุณมากเลย
เรามองเห็นแล้ว
เมื่อเขาทั้งสองหายดีแล้ว ก็อยากจะขอบคุณสำหรับทีมประกาศที่ได้นำข่าวประเสริฐของพระเจ้ามาในวันนั้น แต่เขาก็ไม่เห็นทีมประกาศนั้นอีกเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทั้งสองทำอยู่ตอนนี้คือ เขาทั้งสองได้มายืนแจกใบปลิวของพระเจ้า และยืนประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู ตรงจุดที่เขาเคยได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้น เขาทำอย่างนี้เป็นประจำ จนมาวันหนึ่งก็ได้มาพบกับกลุ่มผู้หญิง3คน ที่เคยพูดดุด่าว่าเขาทั้งสอง ตอนที่ยังตาบอดอยู่ แต่คนตาบอดทั้งสองนั้นจำผู้หญิงกลุ่มนี้ไม่ได้หรอก เพราะตอนนั้นเขายังมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ในขณะที่ชายทั้งสองคนยืนแจกใบปลิวอยู่นั้น ผู้หญิง3คนนี้ก็เห็นและจำเขาทั้งสองคนได้
เฮ้ยใช่สองคนนั้นมันเดินชนเราวันนั้นไหมเนี่ยเออให้ดูหน่อยดิเป็นยังไงน่ะ
ไม่ใช่หรอกเธอไอ้พวกนั้นนะตกแต่งตัวสกปรกมอมแมมโสโครกนี่แต่งตัวดีมีสกุลผูกไท
เปลี่ยนได้ไงอ่ะเปลี่ยนได้ไง
ไม่ใช่หรอก
คนนั้นเดินชนฉันแบบเต็มเปาเลย
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยฉันว่าใช่นะคุ้นๆนะ
นั่นดิ
ลองเดินไปดูใกล้ๆดูสิ
และชอบเสียเวลา
ลองไปดู
ไป
อ๋อโอเคโอเคไปดู ตอนนี้ยิ่งรีบอยู่นะ
พอทั้ง3คนเดินเข้าไปใกล้ผลปรากฏว่าเป็นชายตาบอดสองคนนั้นจริงๆ
เธอสองคนหรือเปล่าที่ตาบอดแล้วเดินมาชนพวกฉันวันนั้นน่ะ
ใช่
ครับ
ใช่แกล้งแน่เลยวันนั้น
เอ้าแล้วตอนนี้มองเห็นแล้วเหรอแล้วเธอมองเห็นได้ไงทำไมแต่งตัวดีโกหก18มงกุฎชัวร์ๆเลยพวกนี้
เลย
ครับ
ผมไม่รู้ว่าหายได้ยังไงครับ แต่ว่าในวันนั้นที่มีคนมาประกาศเราได้ลองเข้าไปรับเชื่อครับแล้วเราก็หายครับ ผมไม่รู้ว่าหายได้ไงจริงๆนะครับ
มาพูดอย่างนี้เนี่ย
มาโกหกหรือเปล่าเป็นพวกขอทานเดินตาบอดขอทานหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ จริงๆนะครับ ผมได้รับการรักษาแล้วครับนี่ครับใบปลิวครับ ผมมาแจกใบปลิวครับเพื่อจะตามหาผู้ประกาศในวันนั้นครับ
เฮ้ยฉันว่าจริงๆนะ ดูสิ ดูสิ เนี่ย ที่เราเดินชนวันนั้นน่ะ ตามันบอดจริงๆนะ
หายได้ไงยังไง
ตาเขาบอดจริงๆนะวิเขาต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะแน่ๆเลย เนี่ย ตอนเนี้ยดูตาของเขาสิตาของเขามองเห็นเหมือนเราปกติเลยอะแล้วดูสิ ดูการแต่งตัวสิ เปลี่ยนไปเหมือนคนละคนจริงๆอะ
แล้วสรุปพวกคุณมองเห็นกันได้ยังไง
ไม่รู้ครับ พระเยซูรักษาเราครับ
พระเยซู
ผมเชื่อว่าพระเยซูรักษาเราครับ
เขาบอกเรามาอย่างนั้นครับว่าพระเยซูพระเจ้ารักษาเราครับ
จะเชื่อได้เหรอ
ใช่
เชื่อได้
ลองดูครับ นี่ครับไบเบิลครับ ลองอ่านก่อนนะครับ
ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้
เธอจะยิ่งรีบอยู่นะ
เสียเวลาสักแป๊บเดียวนะครับ ผมไม่รู้ว่าหายยังไงนะครับ แต่ว่าพระเยซูรักษาครับ พระเยซูรักษาเราจริง ๆ ครับ
มันจะหายได้ยังไง พูดมาตรงๆสิมันหายได้ไง
ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ว่าหายได้ยังไง แต่ว่าพระเยซูรักษา ผมหายแล้ว เพราะพระเยซูรักษาผม และบัดนี้ผมเห็นแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ผมเห็นแล้ว
จะเชื่อก็เชื่อพวกนี้18มงกุฎไม่เอาด้วยหรอก
แน่หรอกไปเถอะ
ผมหายแล้วเพราะพระเยซูรักษาผม ผมมองเห็นแล้ว คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ผมหายแล้วเพราะพระเยซูรักษา